ผบ.ตร.ตอบชัดหมายจับล็อต 2 พลอยอัยดา รอดหรือไม่รอด เมื่อเวลา 10.00 น.วันที่ 22 ตุลาคม 2567 ที่อาคารประชาอารักษ์ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทอัครเดช พิมลศรี ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทจิรภพ ภูริเดช ผู้บัญชาการกพลตำรวจตรีโสภณ สารพันธ์ รองผู้บัญชาการพลตำรวจตรีสุวรรณแสงนุ่ม รองผู้บัญชาการก พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้กำกับการและพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษปคบ.และพลตำรวจตรีมนตรีเทพขันธ์ ผู้กำกับการและพนักงานสอบสวนผู้เชี่ยวชาญพิเศษป.ร่วมแถลงความคืบหน้าหลังเข้าประชุมติดตามความคืบหน้าคดีดิไอคอนกรุ๊ป พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐเปิดเผยว่าสำหรับการเข้าแจ้งความตลอดช่วงเช้าวันนี้ ยังคงพบว่ามีผู้เสียหายเดินทางเพื่อมารับบัตรคิวเข้าแจ้งความที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้วประมาณ 50 คิว และสำหรับยอดรวมผู้เสียหายทั่วประเทศที่เข้าแจ้งความที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและสถานีตำรวจท้องที่ทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 21 ตุลาคม 2567 พบว่ามีประชาชนเดินทางมาแจ้งทั้งสิ้น 6,979 คน รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 2,046 ล้านบาท พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐกล่าวต่อว่าขณะนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด 18 คนอยู่ในการควบคุมที่เรือนจำพิเศษส่วนการขยายผลอยู่ระหว่างการสอบสวนทั้งเรื่องเส้นทางการเดินเงินการวิเคราะห์บัญชีการเงินโดยในวันนี้มีการไปตรวจค้นทั้งหมด 11 จุดซึ่งเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องในฐานะพนักงานและคนใกล้ชิดกับผู้ต้องหาทั้ง 18 คนโดยตอนนี้อยู่ระหว่างการปฏิบัติการตรวจค้นและยังไม่ได้มีรายงานผลเข้ามาเนื่องจากต้องการที่จะปิดข้อมูลหรือหลักฐานต่างๆที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อคดี สำหรับหมายจับล็อตที่ 2 อยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานและจะเกี่ยวข้องกับ 11 จุดที่ไปตรวจหรือไม่ก็อยู่ที่พยานหลักฐานหากพบหลักฐานชัดเจนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปยืนยันว่าถ้าผลการสอบสวนและหลักฐานพาดพิงไปถึงใครระดับใดก็ตามก็จะต้องถูกดำเนินคดีทั้งหมด เมื่อมีผู้สื่อข่าวสอบถามว่าพลอยอัยดาภรรยาของกันต์กันตถาวรมีรายชื่ออยู่ในหมายจับล็อตที่ 2 ด้วยหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐได้ตอบว่าขณะนี้ยังไม่พบในรายชื่อและยังไม่พบว่ามีการเดินทางออกนอกประเทศ สำหรับการแยกระหว่างผู้เสียหายหรือผู้ต้องหานั้น ต้องเรียนว่าผู้เสียหายบางคน เมื่อสอบปากคำแล้ว อาจจะพบว่าเป็นผู้ต้องหาในภายหลัง เพราะฉะนั้นก็จะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหา ซึ่งทั้งหมดอยู่ในการวิเคราะห์คำให้การอย่างละเอียดรอบคอบ อย่างไรก็ตาม ผู้เสียหายที่มาแสดงตัวก็ให้สิทธิ์เป็นผู้เสียหายก่อน โดยคำให้การทั้งหมดก็จะต้องผ่านการวิเคราะห์ในเรื่องของพยานหลักฐานก่อน ข่าวลือต่างๆนานาที่ว่าคุณพลอยจะไม่รอดด้วยอีกคน ตอนนี้ยืนยันแล้วยังไม่มีรายชื่อนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ผิดถูกปล่อยให้กระบวนการทางกฎหมายตัดสินเองค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ